สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะมื้อนี้อยู่โคกหนองนาโมเดลของป่านี้ค่ะ เคยมาถ่ายทำป่านี้นี่ให้เบิ้งแล้วรอบหนึ่ง ตอนนี้คุณป้านี่ขุดเพิ่มหลายบ่อเลยค่ะ พี่น้องนี่เพิ่นกำลังไอ้อันนี้
เนื้อที่สามไร่จ้ะ
อันนี้ตกปลาอันนี้ว่านเอาแมันบ่ค่ะบ่ได้ตก
ใช่มองใช่มอง
โอ้โอ้อันนี้ใส่มองถิงไว้เนาะค่ะ
ใส่มองใช่มอง
พื้นที่จักไรป้า
อืม พื้นที่สามไร่
อ๋อพื้นที่สามไร่ปาด
สามไร่สิลงปลาลงกุ้งถ้าไม่ได้พดได้ลีสิลงหยา
ลงปลาลงกุ้ง เนี่ยค่ะ คือเพิ่นพึ่งจะขุดเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้กะกำลังลงต้นไม้ ต้นไม้นี่ก็ได้งบกลางสนับสนุนมาเนาะค่ะ จำนวนเงินกะสองหมื่นเพิ่นจัดซื้อให้เฮาบ่ได้ซื้อเอง แต่ว่าเฮาก็มีต้นไม้อื่นมาเพิ่มเติมเอาอะค่ะ
ปลาไม้ปลา ห้าระดับอะ
อืม
ไม้สูงไม้ต่ำไม้เตี้ยเลียดินกินหัว
มีเพิ่นเพิ่นเพิ่นบังคับเลยบ่ค่ะ ปลูกไม้หาระดับเนี่ยคุณป้า
เพิ่นกระบอกเพิ่นแนะนำให้แบบนั้นเขาต้องหามาได้แต่หางป่าน่ะได้ครบแล้ว
อ๋อ ค่ะ มีไม้อย่างแน่ก็ค่ะ
สูงต่ำเตี้ย
สูง
สูงไม้ยางยวงสัก
อืม แล้วก็
ไม้สูงไม้ต่ำต่ำก็คือบัก บักบักม่วงมะม่วงลำไย
มะม่วงลำไยค่ะ
ต่ำเตี้ยเตี้ยกับบักฝรั่งที่ดา
อันนี้ อ๋อ พวกบักซีดาบ้านเฮาค่ะ
เนี่ย เลี่ยดินเลี่ยดินกับพริกบักเขือเพิ่นก็ให้เม็ดให้พันมา
อ๋อพริกบักเขือพวกนี้เลือดิน ปาด
เลี่ยดิน กินหัวกับมันมันกับเผือกของป้าน่ะ
กินหัวได้มันได้เผือกมาเรียบร้อยแล้ว
จ้าได้มาแล้ว
โอ้โห นี่ ส่วนแบบที่เห็นอยู่นี่เนาะค่ะ ก็คือเพิ่นออกแบบให้เพิ่นมีแบบมาให้ขุดค่ะ
มันมีแบบบังคับ
อ๋อ มีแบบบังคับเนาะค่ะป้าเพิ่นว่ามีแบบบังคับบ่นะค่ะ
มีแบบบังคับ
เออ เพิ่นบังคับเลยเฮาบ่ได้ออกแบบเองค่ะ นี่เพิ่นเพิ่นบังคับมาเลยว่าเฮาจะต้องขุดตามแบบที่เพิ่นกำหนดมาให้เท่านั้นจังซี่นะคะ
มันมีหลายแบบเลือกหลายแบบ
อ๋อ ที่จริงมีมีหลายแบบเนาะค่ะวันนี้เพิ่นก็เลือกตามความเหมาะสมของเฮาเพิ่นก็เลือกให้ มีแบบให้เลือกน้ำละค่ะ แต่ว่าเป็นแบบบังคับของ ของเพิ่น อันนี้งบสนับสนุนจากหลวง อันนี้ โอ้ ใส่เดือน
อืม
เอามาไว้ซื่อๆหรือว่าจังไดปะ
เลี้ยงตัว
อ๋อเลี้ยงใส่เดือนให้มันพรวนดินเนาะค่ะ
เลี้ยงปรับปรุงดิน นี่
เลี้ยงใส่เดือนอีกตั้งหากค่ะพี่น้องเบิ่งอือหือ
สิลงไว้ทุกจุดทุกจุด
เฮาคนมาใส่หรือว่าเฮามีพันธุ์มาให้ปะ
ซื้อตัว
อ๋อซื้อ
อืม ขีดละสามร้อยพุ่น
ขีดละสามร้อยเอามาเลี้ยงปรับปรุงดิน
นี่เลี้ยงปรับปรุงดิน นี่มันบ่ทันได้นั่นดอก
บ่ทันได้ใหญ่ดีปานใด
ไม่ใช่บ่ทันบ่บ่แม่นของเก่ามา
อ๋อเพิ่งเอามาค่ะ
อืม ขจัด ขจัด เศษอาหาร ปรับปรุงดิน
อืมมันกินเศษอาหารเนาะค่ะใส่เดือน
อืม อืม
โอ้ดีดีดีค่ะ อีกห้าปี อีกห้าปีบ้านเขาสิมีแรงเรียนรู้อยู่ใกล้ๆนะโบนี่แหละค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันโอ้ยอยากกับปักจุก
ต่อให้อะ
อุ้ยถามมันอยู่โตแล้วมันก็สิบ่ยากดอกป้าโบว่าเห็นใน
นี่ว่านี่นี่ มันก็สิยากแต่ไม่ไม่นี่ล่ะ
เห็น เออเพิ่นว่าหลายๆคนถามมันสิยากแต่ไม่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่ามันใหญ่มันอยู่โตแล้วมันก็
แม่น เฮ็ดได้แล้วก็คือสิ
ก็กิน เออ
โอเคจังซี่นะ
จ้าถ้ามันอยู่โตต้นไม้ใหญ่แล้วบัดนี้ก็ นั่งกินนอนกินเลยบัดที่เนี่ย กินหมากกินไม้ไป
ถ้าน้ำบ่ท่วมมัน
เลยค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่สนใจโคกหนองนานะคะลองทำการศึกษาข้อมูลเบิง ศึกษาข้อมูลเบิงค่ะ นี่ค่ะ โครงการมีงบมาให้อีกต่างหากนี่ หลายลูกเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเด้อจ้า